อาจารย์ยิ่งศักดิ์เผยผลตรวจโควิดหลังร่วมงานดีเจมะตูม หลังจากที่ดีเจมะตูมติดเชื้อโควิด -19 ทำให้หลายคนต้องไปตรวจหาเชื้อกันเป็นการใหญ่ครับ หนึ่งในพิธีกรที่ทำงานใกล้ชิดกับดีเจมะตูม หนึ่งในนั้นก็คืออาจารย์ยิ่งศักดิ์ที่เพิ่งไปถ่ายรายการร่วมกันกับดีเจมะตูมเมื่อวันที่ 18 มกราคมที่ผ่านมานี้เองครับ โดยช่วงเช้าวันที่ 21 มกราคม อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็เปิดเผยว่าผลตรวจเป็นลบจากโรงพยาบาลบำราศนราดูรกราบขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข รัฐมนตรีช่วยกระทรวงสาธารณสุข อธิบดีกรมควบคุมโรค และที่สำคัญห่วงใยถามกันแทบทุกชั่วโมง ก็คือท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านกนกวรรณวิลาวัลย์ การ์ดไม่ตกวัดอุณหภูมิ ใส่หน้ากาก ล้างมือบ่อย และเว้นระยะห่าง ช่วยเราได้จริง รักษาสุขภาพกันทุกท่านนะคะ อาจารย์ยิ่งศักดิ์กล่าวไว้ครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ